ศูนย์รวมวงจร ครบวงจรมีทั้งหมดมีทุกระบบตัวนี้ผู้ใดปั๊มไฟฟ้าใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องก็สามารถ นะครับซื้อแค่กล่องกับแผงไปใส่เลยก็ได้
ข้อดีนะครับ แผงตัวนี้เป็นแผง625วัตต์เนาะไฟมันจะมาผลิตไฟได้เต็มที่
แดดอ่อนก็สามารถมีน้ำ
มีน้ำใช้ครับตัวนี้แดดอ่อนเปิดน้ำได้เลยสบาย
ใส่ได้ทั้งไฟฟ้าไฟบ้าน
ครับ
นะครับ ไฟอยู่ไฮอยู่หน้าใส่ได้ทั้ง
โซลาร์เซลล์แม่นครับ ทางร้านเนี่ยรับประกันให้ 10 ปี
ครับ
รับประกันผลิตไฟฟ้า 25 ปีฟรีค่าขนส่ง JJR โซลาร์เซลล์ทุกๆ สาขานะครับ มีความยินดีและมีความตั้งใจจริง ที่จะให้พี่น้อง เกษตรกรบ้านเฮาได้เฮ็ดเกษตรหมุนเวียนตลอดทั้งปี นะครับ ในราคาที่พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเข้าถึง นะครับ ฉะนั้นนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับบ้านเฮาเนาะระบบชลประทานมันก็เข้าบ่ถึง แต่สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรบ้านเฮามีคือกันคือระบบน้ำใต้ดิน นะครับ เอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใส่ นะครับ บางท่านเกษียณแล้วใช้ชีวิตบั้นปลายแล้ว ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเฮ็ดเกษตรเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับ JJR โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดม ถัดจากโลตัสเดช 200 เมตร นะครับ อยู่นี่นะครับสำหรับ ช่วงปีใหม่ ทุกๆเคสที่ลูกค้าซื้อทางร้านก็จะมีของแถมให้นะครับ จะเป็นไฟตุ้มไฟโซลาร์เซลล์เป็นเสื่อนะครับ แจกให้พี่น้องเบิร์ดครับ